เร่งมือกันเต็มที่นะคะ เอากระสอบกั้นรอบบ้านแบบนี้หลังปริมาณน้ำทะลักเข้ามาตั้งแต่นู่นละค่ะคุณผู้ชม 26 กันยายน ไม่มีทีท่าจะลดเลยนะคะทำให้ต้องช่วยกันทางบ้านจ้าละวันค่ะ ขนของขึ้นที่สูงก่อน คือคุณแม่บอกว่ามีประสบการณ์สู้อุทกภัยมาหลายครั้งแล้ว แต่รอบนี้ลำบากซ้ำสองจริงๆ เพราะนอกจากจะไร้งานเพราะโควิด -19 น้ำท่วมมาซ้ำอีกนะคะ คือจากบรรยากาศเนี่ยจะเห็นว่ารอบบ้านคุณแม่เลยสนามหลังบ้านเอ่ยเนี่ยมีน้ำท่วมเข้ามานี่คุณผู้ชมดูตอนนี้เข้ามาในบ้านเลยนะคุณอัญชลี คือกลัวคุณแม่จะลื่นมากเลยค่ะ ทั้งบ้านเนี่ยก็ช่วยกันนะ บอกว่าหากระสอบทรายนะก็ไม่ง่ายนะคะ เอาไปกั้นเอาไว้ คือชานบ้านเข้ามาแล้ว ห้องครัวเข้ามาแล้วค่ะสำหรับน้ำนะคะ ตอนนี้บ้านศรีประจันกำลังช่วยกันสูบน้ำออกด้วยคุณแม่ขวัญจิตก็ค่อนข้างกังวลกับหลายเรื่อง แต่ก็ยังยิ้มได้ส่งกำลังใจมาให้เราด้วยไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณแม่กันค่ะ
แม่ลอยน้ำแล้วนะ ปีนี้จะมาลงเรือกับแม่เปล่า ถ้าบ่ห่วงอะไรมั่งที่บ้านก็ห่วงไปหมดทุกอย่างอะลูกหนังสือหนังห้าตำราตำรับ อย่างอื่นๆมันไม่มีอะไรหรอกแม่มีแต่ตำรา แล้วห่วงด้วยว่าไม่รู้ว่าจะหุงข้าวกินได้ไงน้ำท่วมครัวไปแล้ว ฝากบอกชาว ThaiPBS ด้วยเดี๋ยวเพื่อแม่ตีโป่งลอยน้ำไปโผล่ที่สถานีนะ เราก็ระดับน้ำในสุพรรณบุรีแม่จะไม่รู้ที่ตัวเมืองเนาะแต่ว่าตรงย่านบ้านแม่เนี่ยมันเหนือตัวเมืองมา3 กิโลนะมันท่วมหมดแล้ว ก็ฝากถึงพี่น้องที่โดนน้ำท่วมด้วยกันนะ ก็ต้องสู้ๆเนี่ย10 ปีมันก็มาอีกทีนึง แล้วก็ ขอให้ ระวังระวัยเนาะเดินเหินกลางคืนก็งูเงี้ยวไฟฟ้าอะไรเงี้ยต้องระวังกันเป็นมากๆเลยนะคะ อะไรที่เอาได้ก็เอาเอาไม่ได้ก็ต้องปล่อยกันไปทันไม่ทันก็นะคะ สู้ๆค่ะ
ก็สภาพบ้านตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อสภาพบ้านตอนนี้นะคะ ก็ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยน้องน้ำค่ะน้องน้ำบุกอย่างจริงจังมาก แล้วก็น้ำมาไวค่ะเมื่อเช้ายังนิดเดียวตอนนี้ ตึงนักแข้งแล้ว ตรงนู้นประมาณนักแข้งแล้วค่ะ
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างคะ
แม่ก็อยู่ใน เขาเรียกอะไรภาวะ วิตกกังวลหน่อยๆเป็นห่วงบ้านแล้วก็เป็นห่วงลูกๆหลานๆแล้วก็เป็นห่วงข้าวของ แล้วก็เป็นห่วงน้องหมาด้วยค่ะ ที่ห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือ น่าจะเป็นห่วงแม่นั่นแหละค่ะแบบน้ำเข้าบ้านเนี้ยค่ะเดี๋ยวเดินแล้วลื่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกห่วงหนึ่งก็คือห่วงห้องพ่อแก่เพราะว่าน้ำเข้าแล้วมันดูดออกยาก ก็กลัวเดี๋ยวพ่อแก่จะจมน้ำค่ะ
ในส่วนของกู้ภัยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้ประกาศตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วค่ะว่าให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนเตรียมเก็บของขึ้นที่สูงกันอย่างเร่งด่วนนะคะแล้วก็ตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะคือคุณผู้ชมคะนอกจากสุพรรณบุรีแล้วเนี่ยในส่วนของจังหวัดลพบุรีก็มีน้ำท่วมฉับพลันเหมือนกันนะคะปริมาณน้ำสูงมากจนทำให้มีประชาชนจำนวนมากติดอยู่ในบ้านด้วยอาสาสมัครกู้ภัยช่วงนี้ทำงานหนักกันขึ้นหลายเท่าตัวเลยค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งในคนดังที่อาศัยอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะก็คือคุณเจนซูเปอร์วาเลนไทน์นั่นเองค่ะอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงนะคะเธอก็โพสต์ข้อความว่าน้ำท่วมบ้านของพังเสียหายขณะที่เพื่อนร่วมวงค่ะคุณโบซูเปอร์วาเลนไทน์ก็โพสต์ภาพวิดีโอคอลกับคุณเจนนะคะโอ้แล้วคุณผู้ชมดูสิน้ำนี่ท่วมมิดล้อรถบรรทุกเล็กกันแล้วนะคะแถมน้ำยังเข้าบ้านจนข้าวของเนี่ยลอยเพราะว่าเก็บกันไม่ทันด้วย อีกคนนึงค่ะนักร้องลูกทุ่งพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะคะเมื่อวานก็โพสต์คลิปนาข้าวแล้วก็ไร่มันกว่า200ไร่ในพื้นที่บ้านเกิดค่ะที่ลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์บอกว่าจมอยู่ใต้น้ำเท่าไหร่คะ3 วันแล้วเท่านั้นเองค่ะโอ้โห
ค่ะ
กลัวจะเน่าด้วยนะถ้าจมนานๆแบบนี้เสียหายแน่นอนนะคะ